สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องอ้ายทิตเกษตรทฤษฎีใหม่และ FC สุขุสุขคน มื้อนี้สิมาเปิดราคาควายพิกัดบ้านหนองน้ำเค็มอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีครับผมกับแม่บุญร่วมครับเพิ่นจะมาฝากพี่น้องเฮาจักโตเดี๋ยวเขาไปสอบถาม คุณแม่กันได้เลยครับ สวัสดีครับแนะนำตัวนะครับ
จ้าสวัสดีจ้าแม่บุญร่วมจ้า
ครับ
บ้านหนองน้ำเค็มตำบลเชียงยืนอำเภอเมืองจังหวัดอุดรจ้า
มื้อนี้เขาจะมาเปิดจักโตจัก
มื้อนี้จะมาเปิดแม่ โคมหนึ่งกับแม่ท้องอีกแม่หนึ่ง
ครับอ๋อ มาเริ่มแม่นี่เพิ่นมีซื้อบ่ครับแม่นี่
แม่ใบเงินจ้า
แม่ใบเงินเนาะ
จ้า
เล่าก่อเพิ่นมาจากทางใดครับแม่ใบเงิน
ไว้บ้านๆเฮานี่ล่ะจ้า
ควายบ้านๆเนาะ ความสูงเพิ่นหลายปานใดครับแม่นี่
132ค่ะ
132ครับพี่น้อง
จ้า
สถานะในท้องเพิ่นมีอีกแล้วบ่ครับ
สาในท้องก็มีอยู่แล้วค่ะโค้มโตมาได้7 เดือนที่เขา8 เดือนแล้วจ้า
อ๋อได้7-8 เดือนแล้วเนาะโค้มตัวพอโค้มฝูงเนาะ ครับ
จ้า
ครับ เบิ่งครับงามครับแม่นี่เบิ่งครับ
เงาปานรถไฟ
ครับเบิ่ง ตาแต้มนะครับตาแต้มน้อยๆครับพี่น้องอ่องข้อครับอ่องข้อสวยครับตาแต้มน้อยๆครับอ่องข้อ3อ่อง3อ่องนะครับพี่น้อง3อ่อง บักเผาใหญ่เล็บแข้งเล็บขาดีบ่มีตำหนิเนาะ
บ่มีตำหนิจ้า
ครับบ่มีตำหนิเบิ่งครับ เบิ่งถ่ายเพิ่นนะครับโอ้ดำดีครับแม่นี่ลำตัวยาวดีครับ ในท้องเพิ่นเป็นท้องที่ใดแล้วครับ
ท้องที่สองค่ะ
ท้องที่สองครับพี่น้องครับหมุนจักบาทนะครับหมุน เบิ่งบันท้ายครับ
มาอีดามา
เบิ่งท้ายเพิ่นนะครับพี่น้อง ถ่ายหยุดจักบาทเลยครับนี่ครับ โค่นหางใหญ่ครับพี่น้อง
จ้าจ้า
ครับ
ยืนตก
ครับเบิ่งครับ
จ้าจ้า
ครับเบิ่งลูกเพิ่นนี่ เป็นตัวแม่เนาะ
จ้าลูกตัวแม่
ลูกที่ใดแล้วครับลูกเพิ่น
ลูกแรกค่ะเนี่ย
ลูกแรกครับเป็นตัวแม่ได้จักเดือนและจักปีแล้วครับนี่
ลูกเพิ่นอัน เพิ่นว่าได้9 เดือน
อ๋อได้9 เดือนเนาะ
จ้า
ครับ เบิ่งลูกเพิ่นครับพี่น้องได้9
9 เดือนกว่า
เดือนกว่าครับ เบิ่งครับ เขาเปิดดีครับนี่หัวหมอท้องครับ
งามลูกงามทั้งยาวทั้งสูง
มี ครับเบิ่ง อ่องข้อมีครับพี่น้องเล็บแข้งเล็บขาดีครับมีขวัญ ลูกสาวเพิ่นมีขวัญหาบเงินหาบทองครับขวัญชัดเจนครับพี่น้องขวัญ ด้านหน้าเกี่ยวมาด้านหลังครับ ครับเบิ่ง ถ่ายลูกสาวเพิ่นครับ โค่นหางใหญ่ครับ หางสวยนมซีเต้าครับพี่น้องครับ ครับ เป็นลูกที่ใดครับลูกตัวนี้
ลูกตัวแรกค่ะ
ลูกตัวแรกครับพี่น้องครับโอ้งามครับพี่น้องซื้อ2ได้3ในท้องอีกครับพี่น้อง ครับมาเบิ่งมาชมเอาครับเปิดราคาหลายปานใดครับ
เปิดได้
โคม
บ่เอาฮอดแสนค่ะเอาแค่99
99เนาะ
จ้า
99,000 บาทเนาะ
จ้า
ต่อรองได้แม่นบ่ครับ
จ้าต่อรองได้จ้า
ต่อ รองได้ครับพี่น้องมาเบิ่งมาชมเอาครับเดี๋ยวเบิ่งหัวเพิ่นจักบาท ครับเบิ่งหัวเพิ่น เขาก้มลงจักบาทนะครับเขาเปิดดีเขางามครับพี่น้อง
เขางามเขา
เขาสวยครับ ครับเบิ่ง อ่องข้อก็ดีครับเบิ่งลำตัว ครับเบิ่งครับเบิ่ง ครับลำตัวยาวดีครับแม่นี่ ครับ ครับเพิ่นอยากเพ่งไทยเนี่ยจักหน่อยครับอยากคนเนาะหมุนจักบาทเนี่ย หมุน เบิ่งไทยพี่น้องเฮา ชัดครับครับ ครับบอกเบอร์โทรพี่น้องเฮาเนี่ยครับ
081
081
239
239
1645
1645ครับมาเบิ่งมาชมเอาน้ำแม่บุญร่วมครับเปิด2ได้3ครับตัวต่อไปเลยครับ ครับมาชมตัวที่2ครับผมตัวที่2เพิ่นมีซื้อบ่ครับแม่นี่
แม่เนี่ยแม่สูงค่ะเอิ้นแต่แม่สูงมันสูงกว่าหมูในคอก
อ๋อแม่สูงเนาะเราก่อเพิ่นมาแต่ทางใดครับแม่นี่
โอ้ยจักคนกับบ้านทับอันลูกอัน สร้างอุดรมาว่าสั่นจักแมนบ่แมน
อ๋อ
มันก็สูง
ทับสร้างอุดรมาเนาะมีเอกสารอยู่ครบบ่ครับมีเอกสารอยู่บ่
ว่าอันโตนี่ว่าเขาว่าเป็นลูกสร้างอุดรจักแมนบ่แมนนะ
อ๋อ แม่เพิ่นเป็นสร้างแม่สร้างอุดรเนาะ
สายสร้างอุดรว่าสั่นเพิ่นว่า
สายสร้างอุดรนะครับพี่น้องความสูงเพิ่นเท่าใดครับนี่
140บวกอยู่จ้ะ
140บวกครับพี่น้องโอ้สูงเกียวเดียวลำตัวอ่างใหญ่ดีครับพี่น้อง สถานะในท้องเพิ่นมีอีกแล้วบ่ครับ
สถานีท้องบิ๊กเบิร์ดจ้ะท้องได้2 เดือน3 เดือนจ้ะ
อ๋อครับมีเอกสารครบเนาะ
จ้ะรับประกันท้องค่ะตรวจท้องแล้วเรียบร้อย
อ๋อครับนี่ครับมาเบิ่งเอกสารเพิ่นครับพี่น้องครับนี่ครับ บิ๊กเบิร์ดครับนี่ บิ๊กเบิร์ดครับ ครับมาเบิ่งด้านหลังครับพี่น้อง ด้านหลังกันมีหลอดนะครับ เพิ่นผสมวันที่28 เดือน 2 65ครับได้ จักเดือนก็2
2 เดือนก็ที่เขา3 เดือน3 โอ้3 เดือน3 เดือนพอดี
3 เดือนพอดีเนาะ
3 เดือนพอดีมื้อนี้
ครับ ตรวจท้องแล้วรับประกันท้องเนาะ
ประกันท้องจ้า
รับประกันท้องครับพี่น้องเพิ่นเป็นท้องที่ใดครับนี่
เพิ่นมาท้องที่สองค่ะ
ท้องที่สองครับพี่น้องเบิ่งครับเบิ่งลำตัวเพิ่นนะครับเบิ่ง ถ่ายให้พี่น้องเฮาเพื่อสนใจอยากได้ครับโคนหางก็ หางใหญ่ดีครับ พุ่มหางสวยนมสีเต้าครับ ถ่ายก็เปิดดีครับพี่น้องครับเบิ่ง แข้งขาดีบ่มีตำหนิเนาะ
บ่มีตำหนิจ้ะ
บ่มีตำหนิครับพี่น้องครับ ครับเบิ่งครับ มาเบิ่งด้านหน้าครับพี่น้องโอ้
อ่ะก้มหน้าลงจังไว้
หัวเพิ่นอยากเกียขี้ตมแหน่จักหน่อยครับ
<laughs> มันมักข้านตม
ครับเป็นเขาอุ้มบาทครับพี่น้องเบิ่งเกียขี้ตมหัวหนวกหัวโน้นดีครับ หัวโน้นดี
หัวโน้นดีหลายคนหัว
หัวโน้นดีครับแม่นี่ครับ ตาแต้มน้อยๆครับพี่น้องยกข้อขึ้นจักบาท
แต้มหลายอยู่เด้ตมบังมัน
อ๋อแต้มลายยืนบ่ครับนี่
แต้มหลายอยู่ตม
ครับ มีสองอ่องครับเอื้อบักพร้าวใหญ่ เล็บแข้งเล็บขาดีใส่ถุงเท้าขาวครับพี่น้อง เล็บน้อยกอดม่นดีครับแม่นี่โอ้เป็นตาเอาไปเฮ็ดเป็นแม่พันธุ์แม่บอกอยู่ครับพี่น้องครับหน้าสวยครับหน้าคมดีครับ หัวโน้นดีเนาะ
จ้ะ
ครับเบิ่งครับเบิ่ง
ว่าหูความ
ถ่าย รอบตัวให้พี่น้องเขาเบิ่งชัดๆครับ ครับเบิ่ง เล็บหน้า เล็บหลังครับพี่น้อง ครับลำตัวดี ท้องที่สองเนาะ
จ้า
ครับสูง140
จ้า140บวกยกแล้วน้องเอา140
140บวกกว่ากันไป140เนาะ
จ้าประกันไว้ 140
ครับเบิ่งครับงามครับอ้างดีครับเปิดราคาหลายปานใดครับแม่นี่
เปิดได้แค่75จ้ะ
75
ราคาเกษตรกรบ้านเฮาเลย
ครับ 75,000 บาทเนาะ
จ้า
ต่อรองได้มันบ่ครับ
ต่อรองได้จ้ะ
ต่อรองได้ครับพี่น้องก็มาเบิ่งมาชมเอาครับ แม่นี่เป็นตาเอาครับสูงดีครับเป็นตาไปเลี้ยงครับทองที่สองเนาะ
จ้า
ทองที่สองนะครับพี่น้องครับ ครับลำตัวอ้างดียืนนิ่งดีครับพี่น้อง ครับครับ ครับ บอกเบอร์โทรพี่น้องเขาอีกนะครับ
081
081
239
239
1645
1645
จ้า
เอาให้เพิ่นย่างจักบึดนะครับย่าง ชมให้พี่น้องเขาชม ครับบังครับบัง ครับย่างออกมาพี่เลยครับย่างมาพี่เลยครับ ครับนะครับเบิ่งเอาครับพี่น้องถ้าสนใจอยากได้ไปเป็นแม่พันธุ์แม่บอกครับครับสุดท้ายนี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องอ้ายทิตเกษตรทฤษฎีใหม่ในเด้อครับ สุดท้ายนี่ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ